ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องเด็กใหม่ The Series ในซีซั่นที่ 2 เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการสปอยในบางส่วน และคาแรคเตอร์ของแต่ละคนใน 8 EP ที่เราจะได้ดูกันในซีซั่น 2 นี้นะครับผม เด็กใหม่ The Series ในซีซั่นที่ 2 จะถูกออกอากาศผ่านทางแอปพลิเคชัน Netflix ซึ่งปล่อยให้เราได้ดูกันในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการสปอยในบางส่วนสำหรับคนที่ไม่อยากถูกสปอย สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกัน หลายๆคนก็คงจะทราบดีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าแนนโนเธอเป็นผู้ทวงความยุติธรรมให้กับเหล่ามนุษย์ แต่อาจจะมีบางคนที่ยังสงสัยว่าแนนโนเธอเป็นใครกันแน่ ตัวละครแนนโนที่รับบทโดยคิตตี้ชิชา ตัวของนักแสดงนะครับ ได้เคยออกมาพูดผ่านทางรายการ ว่าตัวของแนนโนเนี่ยเธอเป็นลูกสาวของซาตานที่มาปลุกด้านมืดของมนุษย์ให้ออกมา จริงๆแล้ว บางครั้งเธอยังไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำมนุษย์ก็เข่นฆ่ากันเอง แต่ในซีซั่นที่ 2 นี้ ผู้ทวงคืนความยุติธรรมไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งเดียว เพราะว่าจะมีสาวปริศนาอีกหนึ่งคนได้ปรากฏตัวขึ้น และคอยติดตามแนนโนเหมือนเงา และความลับที่น่าตกใจอย่างที่สุดกำลังจะถูกเปิดเผย และแนนโนจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ในซีซั่นที่ 2 เธอจะได้พบกับเพื่อนใหม่ คุณครูใหม่ และแฟนใหม่ ตัวละครแรกที่ผมจะไปพูดถึงนะครับ นั่นก็คือน้านาย ที่รับบทโดยเจมส์ธีรดล เป็นนักเรียนหนุ่มสุดฮอต และเป็นตัวเต็งตำแหน่งประธานโรงเรียน แต่ในอีกด้านของเขาคือเสือผู้หญิงตัวร้ายที่ฟันแล้วทิ้งน้านายจะมาเป็นแฟนใหม่ของแนนโน ซึ่งแนนโนนั้นก็จะมาปราบเสือผู้หญิงตัวนี้ให้ราบคาบและอยู่หมัด ซึ่งน้านายจะได้รับผลกรรมอะไรจากแนนโนมาร่วมลุ้นไปด้วยกัน ตัวละครต่อไปครูนฤมลรับบทโดยต่ายเพ็ญพักเป็นครูฝ่ายปกครองโรงเรียนหญิงล้วน ที่กำลังจะถูกรวมกับโรงเรียนชายล้วน ให้กลายเป็นโรงเรียนสหซึ่งครูนฤมลนั้นเป็นครูที่เน้นเรื่องระเบียบวินัยของนักเรียนหญิงเป็นอย่างมาก และเธอก็ต่อต้านการรวบรวมโรงเรียนระหว่างชายหญิงด้วย ตัวละครตัวต่อไปมินนี่ รับบทโดยเพทิเชียกูดตัวของมินนี่นั้นจะเป็นเด็กที่เห็นแก่ตัว นิสัยเสีย จากครอบครัวที่ร่ำรวย แม้ว่าจะกระทำความผิดอะไรก็ไม่เคยสำนึก เพราะว่าเธอมีพ่อที่คอยจัดการ และเอาเงินฟาดให้เธอรอดมาได้ทุกครั้ง จากตัวอย่างและภาพเบื้องหลัง เราจะเห็นว่ารอบๆตัวของมินนี่นั้น มีศพของเด็กนักเรียนเต็มไปหมด ไม่แน่ เธออาจจะเป็นคนฆ่าเด็กนักเรียนพวกนี้ก็ได้ ซึ่งแน่นอนจากครอบครัวที่ร่ำรวย และพ่อของเธอที่ใช้เงินแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แนนโนอาจจะใช้เหตุผลนี้มาบอกกับมินนี่ว่าให้ทำเหมือนในทุกๆครั้ง ก็คือให้พ่อจัดการเอาเงินฟาดปิดปากทุกๆคน ว่าเธอไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องนี้ และแน่นอนสิ่งที่เธอทำอาจจะถูกปลุกปั่นมาจากตัวของแนนโนก็เป็นได้ ตัวละครตัวต่อไป ยูริ รับบทโดยนิ้งชัญญา เธอเป็นเด็กสาววัยรุ่นจากครอบครัวที่ยากจน ที่อาศัยอยู่กับแม่ตามลำพังในห้องเช่ารูหนู แต่ที่โรงเรียน เธอกลับคบกับเพื่อนที่เป็นกลุ่มเด็กจากครอบครัวร่ำรวย ภายใต้มิตรภาพที่ดูสวยงาม สิ่งที่เห็นอาจไม่เป็นความจริงเสมอไป ตัวละครตัวต่อไป เค รับบทโดยภูมิภาคถาวรสิริ เค เป็นรุ่นพี่สุดโหดที่หล่อหลอมด้วยความทุกข์ทรมานมาจากระบบรับน้องในช่วงปีแรกที่เขาเข้ามาในมหาวิทยาลัย และเขาก็ถูกบังคับให้ส่งต่อวงจรอุบาทนี้ นั่นก็คือวิธีการรับน้องที่ไร้ความปราณี ส่งต่อให้กับรุ่นน้อง ซึ่งการรับน้องสุดโหดที่เขาได้เคยได้รับมา เขาก็นำมาใช้กับรุ่นน้องของตัวเอง จนสุดท้ายเมื่อเขาได้ถูกแนนโน๊ะเล่นงาน มันจะสาหัสมากกว่าหลายเท่ากับสิ่งที่เขาได้ทำไว้กับรุ่นน้องนั่นเอง ตัวละครตัวต่อไป ครูเอ รับบทโดยเมภัทรวรินทร์ ครูเอ เป็นครูผู้เข้มงวด และมักจะลงโทษเด็กนักเรียนที่กระทำความผิดโดยวิธีการลงโทษแบบไม่ปกติ เช่น การขังนักเรียนไว้ในห้องให้สำนึกผิดเป็นเวลาข้ามวัน แต่แท้ที่จริงแล้ว เธอมีความลับบางอย่างที่สมควรจะถูกลงโทษเสียเองพอตัวของครูเอนั้นแอบมีความจิตและก็วิปริตอยู่ในตัว ซึ่งการลงโทษของเธอมันเหมือนการฆ่าเด็กนักเรียนให้ตายทั้งเป็น ซึ่งใน EP ของครูเอ ตัวละครหลักไม่ได้มีเพียงแค่ครูเอคนเดียว ยังมีครูบีที่รับบทโดยต่ายชุติมา ครูบีเป็นครูในโรงเรียนเดียวกับครูเอ และทำตามคำสั่งของครูเอที่ให้ลงโทษเด็กนักเรียนที่กระทำความผิดกฎระเบียบ แม้บางครั้งจะเป็นการลงโทษที่ไม่สมเหตุสมผล แต่ครูบีก็ทำตามคำสั่งของครูเอ ซึ่งเธอนั้นก็หลีกเลี่ยงผลกรรมที่ได้รับไปไม่ได้ การลงโทษเด็กนักเรียนที่เกินกว่าความเหมาะสม สุดท้ายพวกเธอจะได้รับผลกรรมอะไร มาร่วมลุ้นไปด้วยกัน ตัวละครตัวต่อไป เจน รับบทโดยเมนนี่พันธิรา เน็ตไอดอลสาวที่สร้างจุดเด่นด้วยความน่ารักแล้วก็มีน้ำใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เธอไม่พอใจกับตัวตนปลอมๆของเธอบนโลกไซเบอร์ และเบื่อหน่ายพ่อแม่ที่หากินกับชื่อเสียงของเธอ ซึ่งเธอจะได้รู้จักกับแนนโนที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่ และการถูกยั่วยุและปลุกปั่นจากแนนโนเพื่อให้ตัวของเจนปลุกด้านมืดของตัวเองออกมา ความเบื่อหน่ายที่มีต่อพ่อและแม่ที่ชอบหากินกับชื่อเสียงของเธอ จะทำให้เจนนั้นสามารถลงมือฆ่าพ่อและแม่ของเธอได้หรือไม่ จากเน็ตไอดอลอาจจะกลายเป็นฆาตกรเพียงแค่ข้ามคืนก็เป็นได้ ตัวละครตัวต่อไป จุนโกะรับบทโดยพรสนรินทร์เด็กสาวที่อ่อนแอและมีโรคประจำตัว ต้องนั่งรถเข็นอยู่ตลอดเวลา แต่เธอเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆ ถึงขั้นเป็นนักเรียนเหรียญทองโอลิมปิกชีววิทยา เนื่องจากที่เธอเป็นเด็กที่อ่อนแอ และพูดน้อย จึงมักจะถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนๆสม่ำเสมอ แต่อาการป่วยของเธออาจจะมีบางอย่างซ่อนอยู่ พอลึกๆแล้ว ที่เธอเป็นเด็กที่อ่อนแอและมีโรคประจำตัวอยู่นั้น เบื้องลึกเบื้องหลัง อาจจะเป็นฝีมือของแม่ของเธอ ที่มีชื่อว่าครูหวาน รับบทโดยยานรินทร์บุญนาค ครูหวานเป็นครูฝ่ายพยาบาล ซึ่งเป็นแม่ของจุนโกะที่รักลูกยิ่งกว่าสิ่งใด แต่ในความรักนั้นก็มีบางอย่างเคลือบแฝงอยู่ เพราะเธอรักลูกมากจนเกินไป และต้องการทนุถนอมลูกสาวของเธอไว้ การที่ครูหวานรักลูกสาวมากจนเกินไป จนทำให้จุนโกะกดดัน และวันหนึ่ง เธอก็ระเบิดความเครียดนั้นออกมา เมื่อได้รู้ความจริงของเบื้องหลังอาการป่วยของเธอนั่นเอง และในซีซั่นที่ 2 นี้ นอกจากแนนโนที่จะมาทวงความยุติธรรม ยังมีอีกหนึ่งสาวปริศนาที่เราต้องมาร่วมลุ้นกัน ว่าเธอเป็นใครและมาจากไหน ทำไมต้องติดตามตัวแนนโนและในซีซั่นนี้จะมีการพูดถึงการตายของแนนโนด้วย ว่าเธอสามารถตายได้ และในตัวอย่างเราก็จะเห็นว่ากลุ่มเพื่อนๆได้รุมทำร้ายเธอ จนเราจะได้เห็นเลือดของแนนโนเป็นครั้งแรก และเธอจะตายจริงๆหรือไม่ มาร่วมติดตามไปด้วยกัน ซีรีส์แนนโนได้แรงบันดาลใจจากปัญหาของวัยรุ่นยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการตั้งท้องในวัยเรียน การทำแท้ง การคุกคามทางด้านไซเบอร์ การคุกคามทางเพศ อำนาจนิยมในโรงเรียน ไปจนถึงการรับน้องที่รุนแรง ซีรีส์นี้จึงกลายเป็นเหมือนอีกหนึ่งกระบอกเสียงของวัยรุ่นที่ตกเป็นเหยื่อ โดยเฉพาะผู้หญิง และสะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาต่อความยุติธรรมในแบบที่มันควรจะเป็น และชวนให้ผู้ชมตั้งคำถามและขบคิดว่าความยุติธรรมนี้มีอยู่จริงในสังคมหรือไม่ รอติดตามร่วมลุ้นไปด้วยกันกับเด็กใหม่ The Series ในซีซั่นที่ 2 ออกอากาศในวันที่ 7 พฤษภาคม ทางแอปพลิเคชัน Netflix เนื้อหาในคลิปนี้ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป